ค่ะเด็กๆ เตรียมเล่มนี้นะคะลูก แบบเรียนเลขคณิต
มาดูเลขคณิตนะคะ เติมตัวตั้งตัวบวกหรือผลบวกลงในช่องสี่เหลี่ยมเด็กๆเห็นไหมคะ มาดูนะคะ ช่องที่1ตรงนี้นะคะ ดูไอศครีมนะ 1 2 3 4 5 6 เด็กๆเขียน6ตรงช่องนี้นะลูกนะ ต่อไปอันนี้เด็กๆนับด้วยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7ได้7ก็คือเอามาใส่ช่องนี้เห็นไหมคะ6บวก7 6บวก7เอาเลขมากไว้ในใจนะลูกนะบวกนะ เอา7ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา6นิ้วนี่ลูกก็กางขึ้นมาเลย6นิ้วแบบนี้ นับต่อจาก7 7แล้ว8 9 10 11 12 13ได้13 13มี1นำ3ลูกท่องไปด้วยมี1เขียน1ก่อนนะคะนำ3แล้วลูกก็เขียน3แค่นี้ค่ะต่อไปมาดูข้อที่2 1 2 3 4 5 6 7 8 9ใส่9นะคะนี่ ต่อไปอีกอันหนึ่ง1 2ได้2 9บวก2 9บวก2เอา9ไว้ในใจชูมือขึ้นมา2นิ้วนับต่อจาก9 9แล้ว10 11ได้11 11มี1นำ1แบบนี้ก็คือมี1อย่างนี้นะคะ ต่อไปโดนัท1 2 3ได้3ต่อไปข้างหลัง1 2 3 4 5 6 7ได้7ค่ะเตะขาไปข้างหลังแล้วก็เฉียงนิดนึงแบบนี้3บวก7เอาเลขมากไว้ในใจเอา7ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา3นิ้ว นับต่อจาก7นะ7แล้ว8 9 10ได้10เลข10มี1เขียน1ก่อน1นำ0แบบนี้ค่ะเห็นไหมคะ ต่อไป1 2 3 4 5ได้5เห็นไหมคะ แล้วอีกช่องหนึ่ง1 2 3 4 5 6 7 8ได้8 5บวก8เอาเลขมากไว้ในใจก็คือเลข8เอา8ไว้ในใจ ชูมือขึ้นมา5นิ้ว นับต่อจาก8 8แล้ว9 10 11 12 13เหมือนเดิม13มี1นำ3เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะเด็กๆง่ายมากๆเลย